สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมครับวันนี้ผมก็มาสอนปั๊มเงินสำหรับสายฟรีสายไม่ได้เติมจะหาเงินจากไหนก็คือจาก patch นี้เลยก็คือ patch นี้ก่อนที่ อี เอ จี เอ็ม จะเอาออกนะครับก็เราก็เข้ามาที่หน้าแลกเปลี่ยนนะแล้วเราก็เข้ามาที่เลือกเหรียญครับเหรียญนะครับแล้วเราก็มาช่องสองครับนี่ครับมันจะเขียนว่ารางวัลแลกเปลี่ยนนักเตะ โอ วี อาร์ แปดสิบหกบวก สี่แสนห้าหมื่น อันนี้เราก็จะไปหานักเตะมาจากไหนครับนี่ครับเราสามารถหานักเตะแปดสิบหกกับแปดสิบเจ็ดนะครับโดยการที่เราก็ต้องเข้าตลาดนะเดี๋ยวเราไปเข้าตลาดนะครับ อ่า เข้าตลาดปุ๊บแล้วเราก็ค้นหาเลยครับพวกตัวยูโรอะไรพวกเนี้ยครับเนี่ยผมก็ค้นหาแล้วแปดหก แปดเจ็ด สี่ตำแหน่งไหนก็ได้ สมมติเจ้าฟิลิปเนี่ย สองแสนแปด เราก็ตั้งไปเลยครับ สี่แสนสาม หมื่น อ่า ตั้งไปสมมุติว่าตั้งไปแล้วนะปุ๊บ แต่จริงๆมันต้องตั้งยี่สิบห้าตัวนะอันนี้ก็คือตัวอย่างนะที่ผมตั้งไปยี่สิบห้าตัวนะครับเราก็ตั้งอย่างนี้เลยตั้งไว้จนกว่ามันจะได้ทีละยี่สิบห้า ยี่สิบห้านะครับตอนนี้นักเตะตัวแปดเจ็ดถึงแปดหกเนี่ยผมมีอยู่สองร้อยตัวแล้วนี่ครับ แต่ถ้าเกิดเราขยันขยันหน่อยเนี่ยถ้าเกิดเราขยันเนี่ยถ้าเกิดเราดักได้ห้าร้อยตัวแปดเจ็ดถึงแปดหกเนี่ยเราก็จะได้สิบล้านอ่าถ้าเกิดเรานำไปแลกเปลี่ยนนะเราก็จะได้สิบล้านแต่ถ้าเกิดเราดักได้แปดร้อยตัวเนี่ยต่อวันนะครับเราก็จะได้อ่าสิบหกล้านแต่ ห้าพัน ตัวเราจะได้ อ่ายี่สิบล้านต่อวันนี่ครับนี่ครับเราก็มาแลกเลยครับนี่แลกเปลี่ยนปุ๊บก็มันจะมันจะหักลบกันครับเพราะว่าเราซื้ออะไรมาเราซื้อแปดหก แปดเจ็ดมา สี่แสนสามหมื่น แล้วเราแลกเปลี่ยนเนี่ยเราได้ สี่แสนห้าหมื่น ก็คือกำไรคือ สองหมื่น นะครับ สองหมื่น คูณห้าร้อยตัวเนี่ยก็เข้าอย่างที่ผมบอก ก็เท่ากับอ่าสิบล้านนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นแปดร้อยตัวเนี่ยก็จะประมาณสิบหกล้านพันตัวเนี่ยยี่สิบล้านถ้าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมว่าได้ ร้อย เอ็ม เลยนะอาทิตย์หนึ่งนะครับถ้าเกิดเราดักได้วันละยี่สิบล้านหรือว่าพันตัวหรือว่าห้าร้อยตัวเนี่ยก็จะได้เกือบร้อยล้านเลยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านเลยนะครับทำอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะเฉลี่ยได้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านนะครับถ้าเกิดเราขยันหน่อยนะครับก็คือที่ผมเฉลี่ยให้คือแบบขี้เกียจเลยนะก็คือเดือนหนึ่งเนี่ยสามร้อยล้านมีแน่นอนก็สามารถไปซื้อนักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า ได้สบายสบายชิวๆเม็ดแดงเนี่ยก็ เราแล้วเราจะทำยังไงต่อถ้าเกิดนักเตะเนี้ยเราจะมานั่งกดงี้ไหมไม่ครับเนี่ยเราต้องไปโหลดโปรแกรม Auto Click นะครับนี่ครับอันนี้ผมก็โหลดมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมก็เข้าให้ดู Auto Click ก็เป็นอันนี้เลยเข้า Play Store ได้เลยครับเดี๋ยวเราก็ทำสามารถตั้งค่านะปิดใช้งานอ่าแล้วเราเข้าไปที่แลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนอ่าเหรียญ ปุ๊บ กดบวกไปครับ อ่ากดบวกไปที่เพิ่มด่วนนะครับ แต่ก่อนกดเพิ่มอ่ะผมว่ามาดูนักเตะก่อนว่ามีนักเตะในทีมเราอยู่ไหมเนี่ยครับเราก็มาเช็คก่อนก่อนที่เราจะปล่อย auto click นะ มีไหมนักเตะเราล็อกไปอยู่ไหมเผื่อเราแลกนักเตะในทีมเราตัวละร้อย เอ็ม ไปนี่ซวยเลยนะเนี่ยเราก็เลื่อนลงมาสุดเลย อ่าพวกถ้าเกิดเป็นพวกดำๆพวกเนี้ยมันจะแลกไม่ได้แต่ถ้าเกิดคนไหนมีอ่ะแนะนำให้ไปล็อกครับไปเข้านักเตะแล้วก็ไปกดล็อกให้ไปเป็นรูปล็อกเนี่ยครับข้างๆเสื้อเห็นปะตรงมาม่าเนี่ยมันจะมีรูปล็อกไปล็อกนักเตะไว้ครับพวกนี้มันจะมันจะแลกไม่ได้ตัวที่แลกได้ก็จะเป็นแบบนี้นี่ครับพวกนี้แลกได้แต่พวกนี้มันจะล็อกนักเตะไว้พยายามเลื่อนมาล่างสุดเลยครับ โอเคเราก็เพิ่มมานี้อันนี้ก็เป็น auto click อันแรกละ อ่าเพิ่มด่วน แล้วก็ตั้งค่าอ่าเป็นวิ วินาทีก็สองวิพอ สองวิ เราก็ตกลง เราก็กดอ่าปุ๊บเพิ่มด่วนไปก่อน อ่าแล้วก็บวกอีกอันหนึ่งกดบวก แล้วก็มาไว้ตรงนี้อ่า แล้วก็เลือกเป็นสองวิครับ เลือกเป็นสองวิจึ๊บจึ๊บ อ๋อไม่ขึ้นอีกสองวิโอเค ลองกด replay สิ กดให้ไหม ปุ๊บปุ๊บเอาได้แล้วอ่าโอเค แล้วก็เพิ่มอีกทีนึงเพิ่มอีกอันนึง เพิ่มอันนี้เป็นอันที่สามช่องนี้นะไว้กดต่อครับก็เป็นอ่าสองวิเหมือนเดิมอันนี้อาจจะตั้งหนึ่งวิก็ได้นะ เอ้ยต้องสองวิโอเคอันนี้ตั้งเป็นสองวิ อันนี้เปลี่ยนเป็นหนึ่งเลยว่ะผมว่าน่าจะไวกว่าเปลี่ยนเป็นหนึ่ง เรากดก่อนนะอันนี้ก็เรากดเองไปก่อน อ๋อมันกดสองทีเนี่ยเราก็บวกอีกอันหนึ่งบวกอีกอันหนึ่งก่อนนะบวกสี่ อันนี้เป็นอ่า วิหนึ่งผมลองลองวิหนึ่งก่อนว่ามันพอดีเป๊ะไหม เอากดออกไปก่อนครับ โอเคเดี๋ยวลองลองกด play นะ กด play สิ แรกให้ละ ได้ไหม มันกดอัตโนมัติใช่ไหมปุ๊บ โอเค อ่าได้ละโอเค ยาวๆแล้วอย่างเงี้ยอ่าเห็นไหมอันนี้คือ auto click ปล่อยยาวเลยครับ อย่างเงี้ยคือเราปล่อยยาวไปทำอะไรก็ได้เลยครับก็เพื่อปล่อยโทรศัพท์ไว้เฉยๆ อ่าถ้าเราขึ้นอยู่กับว่าเราดักนักเตะเนี่ยได้มากแค่ไหนครับต้องถ้าเกิดเราดักนักเตะประมาณห้าร้อยตัวเนี่ยเฉลี่ยแล้วไม่เกินหกชั่วโมงครับหกชั่วโมงเนี่ยเฉลี่ยแล้วได้ประมาณเกือบแปดร้อยตัวนะก็ขึ้นอยู่ว่าเราดักได้ดีเท่าไหร่ก็พยายามไปหานักเตะที่ สี่แสนสามหมื่น เยอะๆครับไม่ต้องเอาตัวเดียวก็ได้หาแบบ สี่ห้า ตัวตัวไหนมันคิวน้อยอะไรเงี้ยผมว่าค่อยๆช่วยๆกันดักมาหลายๆตัวนะครับก็ไม่ต้องไป mark ตัวเดียวไปหาแปด หก แปด เจ็ดเนี่ยมาเยอะๆสัก สี่ห้า ตัวครับแล้วก็ซื้อไล่ซื้อไล่ซื้อสะสมไปเรื่อยๆทั้งวันนะครับก็อย่างที่ผมบอก เดือนหนึ่งมีสามร้อยล้านแน่นอนวันหนึ่งอ่ะสิบกว่า เอ็ม ครับได้วันหนึ่งปั๊มไปเลยครับปุ๊บปุ๊บไม่ต้องเติมเลยนะเนี่ยคือสำหรับสายฟรีเลยนะก่อนที่ อี เอ จะเอาออกนะครับก็ต้องรีบอ่ะอันนี้เราก็ปล่อยไปได้เลยครับ ถ้าเกิดเราเช็คนักเตะแล้วเราล็อกนักเตะในทีมเราหมดแล้วนะมันก็จะไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยแต่ถ้าเราจะหยุดเราก็กดออกนะ กดออกปุ๊บอ่าได้แล้วแค่นี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับก็ เนี่ยง่ายๆแหละครับก็เป็น อ่าสูตรปั๊มเงินสำหรับคนที่กำลังหาเงินอยู่ไม่รู้จะหาเงินจากไหน ก็ลองไปทำดูครับ ก็นักเตะตอนนี้เขาปั๊มกันแบบทั่วโลกครับ อันนี้ก็ไม่ได้แบบเป็นความลับอะไรนะครับ ก็สามารถมาปั๊มได้ขึ้นอยู่กับความขยันของเรานะครับ ก็ยังไงใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ